ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เอาได้ยังไง เอ๊ะยังไงนะแฟนบอลสงสัยแข้งบุรีรัมย์ไม่มีใครโพสต์ลาอิชิอิเลยนะหลังจากที่ทางมาสดาอิชิอิโดนบุรีรัมย์นะฮะยกเลิกสัญญารวมทั้งเจ้าตัวก็ไม่ขอรับงานเป็นประธานเทคนิคทีมชาติไทยโดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมได้อ้างว่าบรรดาแข้งช้างศึกแฮปปี้ในการทำงานร่วมกับมาโน่โปรกิ้งเฮดโค้ชพร้อมเชื่อว่าทีมกำลังอยู่ในโหมดโมเมนตัมที่ดีอย่างไรก็ตามมีจุดที่น่าสนใจในการโพสต์สตอรี่ของนักเตะที่เคยร่วมงานกับอดีตกุนซือคาชิมะแอตเลอร์ชุดแชมป์ เจ วัน ลีก สองพันสิบหก นั่นก็คือนักเตะเก่าจากทางสมุทรปราการซิตี้กลับลงมาอำลาใน ไอ จี นำทัพมาโดยเจริญศักดิ์วงกรที่เวลานี้อยู่กับเมืองทองซึ่งก็เป็นมาสะที่สอนให้เขานี่แหละรู้จักการเปิดบอลที่แม่นยำจนเจ้าตัวทำไปถึง สิบห้า แอสซิสต์ในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบ ส่วนอีกคนก็คือชัยวัฒน์บุราณกราบซ้ายพลังเทอร์โบของลำพูนวอริเออร์ก็ได้โพสต์สตอรี่ขอบคุณแนวทางการทำทีมแบบฉบับญี่ปุ่นที่ทำให้เขาได้เล่นในแบบ invert fullback เขาเรียก fullback ตัวในนะฮะตามอย่างที่ทางธีราทรบุญมาทันไอดอลของเขาเคยสร้างชื่อเอาไว้ในการช่วยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคว้าแชมป์ เจ วัน ลีก สองพันสิบเก้า นั่นเองทว่ากลับไปไร้ซึ่งนักเตะจากทางบุรีรัมย์ที่ไม่มีคำขอบคุณหรือว่าอำลามาสดาอิชิอิแม้ว่าเขาจะอยากจะย้ายจากทางสมุทรปราการซิตี้เข้ามาคุมทีมเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมเข้ามาเปลี่ยนให้ปราสาทสายฟ้าครองความยิ่งใหญ่คว้าทริปเปิลแชมป์สองฤดูกาลติดต่อกันและกลายเป็นโค้ชคนแรกที่จารึกประวัติศาสตร์ในวงการลูกหนังของประเทศไทยในครั้งนี้ทันทีเลยนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ยังมีข้อสงสัยอยู่นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าข้อสงสัยนี้จะถูกแก้โดยปริศนาที่ไหนไหมต้องรอดูกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวจอมานกันอีกครับด่วนสะเทือนเอเชียไทยจารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่เอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง แม้แต่เจ้าภาพจีนยังเป็นรองนะโดยงานนี้ไทยได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่แม้แต่จีนญี่ปุ่นอินเดียหรือว่าเกาหลีใต้ยังเป็นรองโดยการแข่งขันเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองหางโจวประเทศจีนเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการพร้อมกับมีการจัดพิธีเปิดการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่โดยไทยได้สร้างความฮือฮาด้วยการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งของมหกรรมกีฬาอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ซึ่งมากกว่าเจ้าภาพจีนหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นเกาหลีใต้และก็อินโดนีเซียโดยด้วยนักกีฬาจำนวนนักกีฬาที่ไทยนะฮะส่งเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้มีจำนวนมากถึง เก้า ร้อยสามสิบสี่ คน มากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งของมหกรรมกีฬาในครั้งนี้ โดยชาติอาเซียน อินโดนีเซีย ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันที่น้อยที่สุดจำนวนเพียงแค่ สี่ร้อยสิบห้า คนเพียงแค่เท่านั้นในครั้งนี้นะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร ถือว่าเป็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงจอร์เจียเผยสังเวียนแข้งอุ่นเครื่องทีมชาติไทย สิบสอง ตุลาคมที่ถึงนี้ โดยจอร์เจียได้สังเวียนแข้งหัวทีมชาติไทยชุดใหญ่เตะที่กรุงทาเบลิซีเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ สิบสอง ตุลาคมนี้ พร้อมนำทัพดาวเด่นดังอย่างทางควินซ่า คอรัสเคเรีย ปีกตัวเก่งของนาโปลี ส่วนทัพช้างศึกเตรียมแพ้โผ ยี่สิบสาม คนอาต้นเดือนหลังจากที่ลิสต์รายชื่อที่มีอยู่นั้น ห้าสิบ คนในขณะนี้โดยทางสมาพันธ์ฟุตบอลจอร์เจียหรือว่า จี เอฟ เอฟ ออกมาประกาศผ่านเว็บไซต์หลักเปิดเผยถึงสนามแข่งขันที่จอร์เจีย ทีมอันดับที่ เจ็ดสิบเก้า ของโลก ใช้ลงเตะกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ของโลก ในศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ อินเตอร์เนชั่นแนล เอแมช ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ตุลาคมเป็นที่เรียบร้อยโดยทัพช้างศึกภายใต้การคุมทีมของอเล็กซานเดร์ มาราโนโพกิง มีมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีม จะลงสนามบุกปะทะจอร์เจียที่สนามมิเคฮิล มากาซิ สเตเดียมในกรุงทาเบลิซี ซึ่งเป็นรังเหย้าของสโมสรโลโคโมทีฟทาเบลิซี ในทีมศึกอีรอฟนูกี้บริก้าสอง ของประเทศจอร์เจียที่มีความจุมากถึง สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสาม ที่นั่งในขณะนี้ สำหรับทางทีมชาติจอร์เจียที่มีวินรีชายอนกุนซือชาวฝรั่งเศสคุมทัพ มีซูเปอร์สตาร์ดาวดังก็คือควินซ่าควารัสเคเลียปีกตัวฉกาจที่เล่นอยู่กับนาโปลีในศึกการโชซีเรียอิตาลีจอชมิคาลเตนซ่ากองหน้าดาวรุ่งวัย สอง ปี ที่เล่นอยู่กับทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในศึกเอเดเดวิชีฮอลแลนด์ตลอดจนจอร์จี้มามาดาวินรีผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่เฝ้าเสากับทางบาเลนเซียในศึกลาลิกาสเปนขณะที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ทางด้านของโค้ชมาโน่ที่ได้มีการส่งรายชื่อให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยทั้งหมด ห้าสิบ คนจะมีการคัดเลือกกันอีกครั้งและจะประกาศรายชื่อให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายบินไปยุโรปทางนี้จะเป็นผู้เล่นที่ไม่ใช่ฟูลแบ็กตามที่เปิดเผยไว้ก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนนะจากการที่มีนักเตะหลายคนโปรแกรมซุกนะฮะกับต้นสังกัดในช่วงเวลาเดียวกันในขณะนี้อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับมูฮัมหมัดทำหนึ่งแอสซิสต์ช่วยคอนโดบาทะยานรั้งอันดับสามในขณะนี้นะ โดยความเคลื่อนไหวของการค้าแข้งบนเวทีลีกสเปนของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาดาวยิงชาวไทยของสโมสรคอนโดบาที่ได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องล่าสุดเจ้าตัวก็ทำอีกหนึ่งแอสซิสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นัดที่สามในครั้งนี้ โดยเกมดังกล่าวเป็นการพบกันของคอนโดบาที่เปิดบ้านต้อนรับอัสซิรา เอฟ เอส ก่อนจะเข้าชนะไปได้ สี่ต่อหนึ่ง ซึ่งเกมนี้มูฮัมหมัดอุสมานมูซาลงเล่นในชุดที่สอง ก่อนจะทำหนึ่งแอสซิสต์ในจังหวะทีมที่นำไป หนึ่งต่อศูนย์ ทำให้ทีมคงยังคงรักษาสถิติไร้พ่าย เป็นหนึ่งในห้าทีมของลีกที่ยังไม่แพ้ใคร เก็บเพิ่มเป็นเจ็ดแต้ม ขยับขึ้นมารั้งอันดับสามในครั้งนี้ ทั้งนี้โปรแกรมการแข่งขันต่อไปในศึกฟุตซอลพรีเมียร์ดิวิชั่นสเปน สองพันยี่สิบสาม นัดที่สี่ คอนโดบาฟุตซอลจะออกไปเยือนเอสโปโซ มูเซียในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถ่ายทอดสดทางช่องลาลิก้าสปอร์ตทีวีในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจมูฮัมเหม็ดของเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ สรุป แปด ทีมเข้ารอบศึกบูฟุตบอลหญิง ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ โดยได้เผยรายชื่อ แปด ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบในศึกฟุตบอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ทีมชาติฟิลิปปินส์สามารถคว้าตั๋วใบสุดท้ายได้สำเร็จหลังเอาชนะทีมชาติเวียดนามไป หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลหญิง ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลุ่ม บี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาสรุปทีมที่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายศึกฟุตบอลหญิง ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานั้นมีดังต่อไปนี้ อินโดนีเซียที่เป็นเจ้าภาพ ญี่ปุ่นเป็นแชมป์ปี สองพันสิบเก้า เกาหลีเหนือรองแชมป์ปี สองพันสิบเก้า จีนอันดับสามปี สองพันสิบเก้า เกาหลีใต้แชมป์กลุ่ม เอ รอบคัดเลือก ออสเตรเลียแชมป์กลุ่ม บี รอบคัดเลือก ไทยรองแชมป์กลุ่ม เอ รอบคัดเลือก ฟิลิปปินส์รองแชมป์กลุ่ม บี รอบคัดเลือกสำหรับการแข่งขันของช้างศึกฟุตบอลหญิง ยู สิบเจ็ด ปี ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้าย จะแข่งขันกันที่ประเทศอินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันอีกครับฮองอันตวนเผยเป็นบทเรียนที่ดีหลังเวียดนามตกรอบเอเชียนเกม โดยกันนี้กุนซือดาวทองได้เผยหลังทีมตกรอบแรกในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง โดยทีมชาติเวียดนามต้องเจอกับความผิดหวังหลังพ่ายแพ้กับทางซาอุดิอาระเบีย หนึ่งต่อสาม ในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดส่งท้ายทำให้จบอันดับที่สามของกลุ่มแต่เมื่อต้องไปวัดกับกลุ่มอื่นๆก็ไม่สามารถจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ส่วนผลงานก่อนหน้านี้แพ้อิหร่านไป ศูนย์ต่อสี่ และก็ชนะมองโกเลียไป หนึ่งต่อสาม ลงสนาม สาม นัดมีทั้งหมด สาม แต้ม แต่ต้องตัดผลการแข่งขันนัดเจอกับมองโกเลีย อันดับสุดท้ายออกไปเนื่องจากบางกลุ่มมีเพียงแค่ สาม ทีมเท่านั้นจึงทำให้ไม่มีคะแนน และเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆ ก็ต้องตกรอบไปในท้ายที่สุดในครั้งนี้โดยด้านทางฮวนอันตวนนะฮะกุนซือทีมชาติเวียดนามได้เผยนะว่าวันนี้ทุกอย่างจบลงไปแล้ว ผมอยากจะแสดงความยินดีกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียนัดสุดท้ายเราเจอกับทีมที่แข็งแกร่ง เราแพ้และเกมก็หยุดอยู่แค่นั้น ทีมของเราเป็นทีมที่อายุน้อยที่สุด และทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับผู้เล่นในอนาคต โดยก่อนแมตช์นี้นะเรารู้ได้ว่าโอกาสของเรานั้นมีน้อยจริงๆ มันเป็นตำแหน่งที่ยากมากเลยนะ แต่เราเองก็ยังมีโอกาสและก็เปรียบเทียบกับความแตกต่าง และปัจจัยอื่นๆทั้งหมดในครั้งนี้ วันนี้ได้เห็นผู้เล่นเวียดนามพยายามอย่างเต็มที่ ผมพอใจมากครับกับผลการเล่นของทีมในวันนี้ ส่วนการเป็นตัวแทนในครั้งนี้มีความสำคัญมากในอนาคต วันนี้เราแพ้แต่ผมพอใจมากกับความมุ่งมั่น และก็จิตวิญญาณของผู้เล่นแต่ละคน ฮวนอันตวนได้กล่าวในครั้งนี้สำหรับทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าต้องการจะใช้นักเตะอายุน้อย เพื่อจะสร้างทีมในอนาคต จึงเรียกผู้เล่นต่ำกว่า ยี่สิบ ปีมาถึง สิบแปด คน และก็เป็นเหตุหนึ่งนะฮะในสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้ทีมตกรอบในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ